เออจริงๆเราอยากเป็นศิลปินมากกว่าค่ะพี่ชอบสักเราแอบมองหน้าลูกค้าว่าแบบเอ้ยแบบนี้มันเจ็บไหมอะไรเงี้ย เราสัมผัสได้ว่าลูกค้าจิกตีนอยู่
จิกตีนเหรอ โอเคไม่เป็นไรอย่างแรกคือมาสักเลยแล้วนี่สักไปนี่หัวเราะไปด้วยป่ะฉัน ด่าก็ได้ไม่มีอะไรด่า เฮ้ยนี่ไปกันทั้งร้านหมดเลย นี่มาดูนี่ครับ ผมจะบอกให้วันนี้เนี่ยนะผมมาคุยกับช่างสักที่ถือว่าเป็น upcoming artist ในเรื่องของสไตล์ ที่ชัดเจนมากๆเอางี้ก่อนจะไปเจอกับเขาคนนี้เนี่ยนะผมจะให้ดูงานซะก่อนแล้วมาทายกัน นะว่าถ้าเกิดงานสไตล์อย่างนี้เนี่ยบุคลิกต่างๆเนี่ยมันน่าจะออกมาแนวไหน เอามานี่ มาดูนี่ นี่นี่นี่ นี่นะเห็นไหม โอเค นี่นะ คืองานเขาเนี่ยจะโหดๆเลยนะ เออแต่เขาก็มีสไตล์ที่ชัดเจนก็คือ Black Work นะฮะแล้วก็ ก็ถือว่าเป็นสไตล์ Neo เลยอะ Neo แบบ ไม่ใช่ Neo New นะคือ Neo แบบสไตล์คือ Neo ไปเลยคือแม่งแบบ ผมชอบมากเลย เป็นไรเดินมาเลย
จริงเหรอโอ้
เขิน ไม่น่าจะเขินได้นะเนี่ยเอานั่งนั่งนั่งก่อน พีค เอ็น ที Tattoo เย่
สวัสดีค่ะ
สบายดีนะน้อง
<laughs> สบายดีค่ะพี่
เป็นไรเขิน
เขิน
เขินอะไรวะนี่เชื่อไหมคือนอกจากเป็นช่างสักแล้วเนี่ยยังเป็นครูอีกด้วยถูกปะ
ใช่ค่ะ
และอยู่กับลูกศิษย์นี่เขินงี้ป่ะเนี่ย
โอ้ยไม่ไม่เป็นอย่างนี้
อ่ะเดี๋ยวเราย้อนกลับไปก่อนเนาะคือพีคนี่เป็นครู
ค่ะ
เป็นครูอะไรฮะ
สอนศิลปะค่ะส่วนใหญ่ก็สอนพวกเรื่องติวสอบเข้ามหาลัยอะไรค่ะสอนพวกภาคปฏิบัติวิชาดออิงเป็นหลักค่ะ
ก็คือทำวาดรูปจริงๆเลย
ใช่ค่ะสอนตั้งแต่พื้นฐานการลากเส้นเลยค่ะจนถึงแบบ
อืม
ไปถึงวาดคนวาดอะไรที่ไว้ใช้สอบเลยค่ะ
ถามงี้คือโอเคครูถามว่าเซอร์ไพรส์ไหมก็ ก็ไม่เซอร์ไพรส์แต่อยู่ดีเนี่ยจากเป็นครูแล้วเนี่ยมาเป็นช่างสักด้วยเนี่ย เริ่มชอบการสักตั้งแต่เมื่อไหร่
จริงๆแล้วชอบตั้งแต่ตอนอยู่มัธยมอะค่ะน่าจะช่วงประมาณม ห้าตอนนั้นก็แบบเริ่มจากอยากสักก่อนแต่ก็รู้สึกดีที่แบบ ตอนนั้นเราไม่ได้สักไปน่าจะเละเทะอยู่ตอนสักตอนอายุเท่านั้น <laughs> แล้วเสร็จแล้วปุ๊บพอสอบเข้ามหาลัยศิลปะได้อะค่ะตอนมหกปิดเทอม
เออ อืม
ก็เลยเอาตังค์เก็บตอนมัธยมมาไปซื้อเครื่องสักมาเองก่อน
ตอนม หก
ค่ะตอนปิดเทอม
ไปซื้อ ตอนปิดเทอมไปซื้อเครื่องสักมาเลยเออแล้วยังไงต่อ
ใช่ค่ะ แล้วก็ฝึกสักแบบก็ก็แก๊กแก๊กของเราไปเลยค่ะก็ยังแบบ
ฝึกกับใครฮะฝึกกับใคร
โชคดีที่แบบเหมือนมีรุ่นพี่อะค่ะเขาเป็นอยู่บ้างเนี่ยเขาก็ช่วยสอนให้นิดหน่อยเลย
แล้วคุณสักกับอะไรอ่ะ
ก็ลองกับหนังหมูก่อนแล้วก็หาเพื่อนเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะมัน
อ๋อ หาเพื่อนๆมาโดนและไอตอนช่วงสักใหม่ๆอ่ะถ้าเราย้อนกลับไปในสมัยคุณอยู่ม หกอ่ะตอนนั้นน่ะ
เอ้ยพี่ตอนนั้นขึ้นปีหนึ่งแล้วค่ะซื้อตอนปิดเทอม
สไตล์งานอ่ะ อ๋อขึ้นปีหนึ่งละ อ๋อโอเคเพราะว่าตอนนั้นช่วงปิดเทอมมาดีที่ไปแอบซื้อมาแล้วก็เสร็จปุ๊บคุณก็มามาเริ่มสักตอนขึ้นปีหนึ่งแล้วตอนนั้นมันมีสไตล์เลยที่ชัดเจนไหม
ก็ไม่เชิงค่ะแต่ว่าเหมือนความจริงแล้วส่วนตัวชอบงานที่เป็นขาวดำอยู่แล้วค่ะ
ชอบงานที่เป็นขาวดำมาตั้งนานแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
ช่างสักหญิงในไทยถามว่าเยอะไหมก็เยอะนะแต่ว่าผมอ่ะไม่ค่อยเจอช่างสักที่ทำงาน Black Work แบบจริงจังอย่างคุณ เออถือว่าเป็นรายแรกๆเลยก็ได้มาชอบแบบ Black Work ที่แบบมาอยู่กับแก๊งเนี่ย เอ็น ที Tattoo ได้เนี่ยแก๊งแบบแก๊งโหดๆแต่ว่าดูแบบร็อกจ๋าๆดูแบบ hardcore หน่อย dark side อะไรอย่างเงี้ยเออมาอยู่ได้ไงอ่ะ
ก็อยู่ดีๆความจริงเข้ามาที่เนี่ยได้เพราะว่าเป็นเพื่อนของเพื่อนอีกทีนึงเป็นเพื่อนของนนท์ที่อยู่ที่นี่เหมือนกันค่ะเป็นเพื่อนที่มหาลัยแล้วเขาก็ชวนมาอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ความจริงที่ร้านเราอะเน้นเสน่ห์ตรงการวางแบบค่ะเหมือนเน้นเลยว่าวางแบบยังไงที่มันต้องสวยต้องเข้าแก๊ปหรือว่าเรื่องไซส์อย่างเงี้ยค่ะคือเราเน้นมากที่จะเหมือนทำไงก็ได้ให้มันงานออกมาอยู่บนตัวแล้วสวยที่สุด
โอเคสมมติว่าคุณมีลูกค้าคนหนึ่งเดินเข้ามาปุ๊บอย่างแรกเลยที่ที่พีคจะถามเขา คือ
โอ้ย
เออ
คืนนี้เขาเดินเข้ามาต้องถามเหมือนมาสักเหรอ
มาสักเลยชอบอย่างนี้แหละ
มาสักเหรอ
มาคงมาขอเข้าห้องน้ำมั้ง เฮ้ย นี่เป็นกันทั้งร้านเหรอวะเนี่ย ลูกค้าเดินเข้ามาปุ๊บอย่างแรกที่พวกมึงถามเลยคือมาสักเลย โอเคไม่เป็นไรอย่างแรกคือถามมาสักเลย โอเคครับเรื่องไงต่อครับผมถ้าเขาบอกว่าใช่ครับผมมาสักครับ
ก็ ก็คงถามก่อนค่ะว่าอยากได้แบบประมาณไหนหรือว่าอยากสักกับช่างคนไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า
เออ อ่า โอเคเสร็จปุ๊บ step ต่อไปถ้าเขาบอกว่าเออเอาเอาเอาคุณละกันเอาเนี้ยช่างพีคละกัน
ก็เหมือนจริงๆง่ายสุดก็คือกำหนดโจทย์อะค่ะถ้าโจทย์ที่เป็นรูปธรรมมันจะง่ายที่สุดเช่น fix มาเลยว่าอยากได้หน้าผู้หญิงกับใบไม้หรือว่ากับงูอะไรเงี้ยค่ะเหมือนเป็นตัวขึ้นมาแล้วก็บอกว่าจะสักตรงไหนเพื่อที่เราจะได้ออกแบบให้เข้ากับ
อ่า อืม
shape ตรงนั้นนะคะ
อ๋อโอเคปกติแล้วเนี่ยพอโจทย์มาปุ๊บอย่างนั้นเนี่ยคุณใช้เวลานานไหมกว่าจะออกแบบดีไซน์ออกมา
ใช่ค่ะ จริงๆก็ประมาณหนึ่งวันครึ่งวันประมาณนั้นเลยค่ะอยู่ที่โจทย์ด้วยค่ะพี่
ประมาณครึ่งวัน ก็สามารถที่จะนัดกัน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 ได้เลย
ใช่ค่ะบางทีแบบสมมุติว่าวันนี้เราว่างจะสักพรุ่งนี้เลยก็ได้เลยนะคะแต่ว่าอยู่ที่โจทย์ด้วยนะคะบางทีแบบ มันก็มีความยากที่ต่างกันความต้องการลูกค้าที่ไม่เหมือนกันนะคะ
อืมอืม เป็นผู้หญิงเอ้ยแล้วแล้วหน้าอย่างนี้เหรอ เหมือนแม่ชี แม่ชีแบบง้อใบอย่างนี้เหรออย่างเงี้ยมีป่ะ
โอ้พี่
เหมือนแม่ชีง้อใบว่ะเออ
แต่แปลกตรงที่แบบเหมือนเราวาดงานที่เราคิดว่าหวานแต่ความจริงลูกค้าเป็นผู้ชายหมดเลย ไม่ค่อยมีไม่ค่อยได้สักผู้หญิงเลยตั้งแต่สักมา
แต่ลูกค้าผู้หญิงมี
น้อยมีแต่น้อยมากค่ะ
อ๋อก็แปลว่าผู้หญิงเขาไม่ไม่ได้อินกับสไตล์นี้อยู่แล้วถูกป่ะอ่าโอเค
ใช่ค่ะ คือตอนแรกอะที่ทำงานมาคิดไว้เลยว่าเอ้ยผู้หญิงต้องชอบแน่เลยแต่ไม่ใช่ผู้ชายชอบ
อ่าแต่ว่าด้วยด้วยอาจจะเกี่ยวไหมว่าด้วยสไตล์งานโดยรวมแล้วอะส่วนใหญ่อะก็ผู้ชายก็ชอบงานสไตล์นี้มากกว่า ใช่ป่ะหรือไม่
มันคือเราอะคิดว่าเราทำงานหวานเพราะว่าเหมือนคนอื่นที่ร้านอะเขาดูโหดหมดเลยแล้วคิดว่าเฮ้ยงานเราอะน่ารักหวานแต่ความจริงมันน่ารักไหมพี่
ใช่ใช่ใช่ เอ้ยแต่ไม่แต่แต่เอาจริงๆนะผมว่างานของคุณเองเนี่ยก็ยังดูออกนะ ว่าเออผู้หญิงอ่ะเป็นคนสักคือคุณก็ยังมีมีมีความ คือ มันอาจจะดู ไม่หวานเพราะมันเป็นสไตล์ Black Work แต่จริงๆแล้วเนี่ยด้วยสไตล์ Black Work ของคุณเองแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่า มันก็มีมันก็มีมีจิตวิญญาณสไตล์การเขียนของผู้หญิงอยู่
ค่ะพี่
หัวเราะอะไร
เปล่า
อ๋อ อามาพูดถึงในเรื่องของสไตล์งาน อย่างที่เราเห็นงานเขากันน่ะคือ Neo Black Work แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะไม่เข้าใจถ้าไม่เห็นงานบอก Neo Black Work คนอาจจะคิดเป็นสไตล์อื่นของคุณเนี่ยถ้าเกิดเราเราพูดถึงสไตล์ตัวตนของเราจริงๆเนี่ยงานของเราเนี่ยเราจะบ่งบอกไงเป็นคำพูดได้ไง
คือความจริงแล้วสไตล์ Neo Tradition นะคะมันส่วนใหญ่มันจะมาจากพวกภาพ
อืม
paint สมัยยุคเรเนซองส์ค่ะพี่
เออพอพูดเรื่องวิชาการมันพูดเก่งเลยนะ
เส้นที่เขาใช้มันจะอารมณ์เหมือนมูชาค่ะพี่
<laughs> มูชาเหรอ
ใช่ค่ะ
มูมูชานี่มันคืออะไรวะ
มูชาเป็นศิลปินค่ะพี่
อ๋อ
แบบยุคอาร์ตนูโวค่ะพี่
อ๋อนี่มูชา
อันนี้คือมูชาค่ะ ก็คือเหมือนเขาจะใช้เส้นหรือว่าองค์ประกอบส่วนใหญ่ การใช้จังหวะของเส้นอะไรเงี้ยค่ะ มันจะเป็น inspire ของพวก Neo Traditional ส่วนใหญ่ค่ะ อันนี้รวมถึงช่างต่างประเทศด้วยค่ะ
อืม
เพราะว่าเหมือนื
อ ม
ก่อนหน้านี้ก็ไปศึกษามาแบบดูช่างหลายๆคนอะไรเงี้ยค่ะ ดูการใช้เส้นหรือว่าแบบช่างดังๆว่าเขา inspire มาจากอะไร เราจะได้ไปดูบ้างว่าแบบเอ้ยต้นตอเขาเป็นอย่างนี้เพื่อเราทำมันเป็นงานเราบ้างเลยค่ะ
อืม
คือจริงๆพวกนีโอเขาจะเน้นพวกการใส่กรอบหรือว่าจังหวะที่โชว์เส้นผมหรือว่าจังหวะเส้นที่มันหักหักบ้างเลยค่ะ ก็คือถ้าสังเกตได้หรือรู้จักมูชาก็จะรู้สึกว่ามันมาจากอันนี้ค่ะ
อืมโอ้โหเออน่าน่าสนใจมากเลยเนอะคือผมชอบคุณที่ว่าคุณคุณมองในในในมุมของศิลปะอะแล้วคุณก็เอามาเอามาเอามาใช้กับในในเรื่องของการการสักอะ
ความจริงเราเป็นเด็กเนิร์ดค่ะพี่
จริงๆคุณเป็นเด็กเนิร์ดใช่ไหมคุณคิดว่า ถ้าอีกหน่อยคุณได้มีโอกาส อยู่ในวงการนี้นานขึ้นน่ะคือว่าการที่เป็นช่างสักหญิงอ่ะ มันได้เปรียบกว่าการเป็นช่างช่างสักชายหรือเปล่า
จริงๆแล้วเพศมันไม่เกี่ยวนะคะ คิดว่ามันอยู่ที่สไตล์งานมากกว่า เช่นแบบว่า
อืม
คือมุมมองของผู้หญิงอะมันจะเสนอความอ่อนช้อยหรือว่าความงามบางอย่างที่มุมมองที่ผู้ชายไม่มีอะค่ะ แต่ผู้ชายก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่ไม่มีในผู้หญิงเนี่ย
อืมอืม
คือจริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวว่าโอกาสมันต่างกันมันอยู่ที่สไตล์งานมากกว่า
อืมอืมก็คือ คือต้องเนี่ย คืออยากให้คนนะได้ได้ได้เห็นงานเขาอะนะผมว่างานเขานี่หัวเราะอะไร แล้วนี่สักไปนี่หัวเราะไปด้วยป่ะสาม
<laughs> เพราะเมื่อก่อนนะจะชอบสักแล้วแอบมองหน้าลูกค้าว่าแบบเอ้ยแบบนี้มันเจ็บไหมอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็จะเห็นหน้าเขาว่าแบบแอบ
อ๋อเหรอ อ๋ออ๋อเหรอเหรอเหรอ
แอบดูว่าเจ็บไหม <laughs> แบบว่าสักสักอยู่แอบแอบมองตาแบบว่าเคยมีครั้งหนึ่งอะพี่แบบว่า
เออเออเล่า
คือเราสักที่แขนอย่างเงี้ยแต่ว่าเราสัมผัสได้ว่าลูกค้าจิกตีนอยู่
ครับ จิกตีนเหรอ แล้วชอบ
<laughs> แบบว่ามันเออมันแปลกดีอะแบบอยู่ที่แขนนะว่าเขาจิกตีนแล้วเราแอบเห็น
โอเค พี่ว่าแปลกพี่ก็ว่าแปลกเหมือนกัน คุณมอง อนาคตของคุณว่ายังไงคุณอยากจะอยากจะยังไง
เออจริงๆแล้วอยากเป็นศิลปินมากกว่าค่ะพี่
อยากเป็นศิลปินอืม
คือเหมือน ตั้งแต่ตอนที่เรียนมหาลัยแล้วค่ะคือความฝันนะอยากเป็นศิลปินซึ่งคำว่าศิลปินอ่ะมันไม่จำกัดว่าการแสดงออกทางศิลปะของเราจะเป็นแค่การสักอะค่ะ
ครับ
อนาคตก็อาจจะมี artwork มีเสื้อออกมาขายหรือว่ามีจิวเวลรี่ออกมาขายที่เป็นเราก็ได้เพราะว่าความจริงเราออกจบออกแบบเครื่องประดับมาค่ะ
อื ม อืมอ๋อโอ้โหนี่
ใช่ค่ะ
เรียนมาคนนี้เรียนหลายอย่างเลยเนาะ จบนู่นจบนี่ออกแบบเครื่องประดับด้วย
ใช่ค่ะก็คงแบบทำอย่างอื่นด้วยเลยค่ะอาจจะทำ sculpture หรือว่าทำอย่างอื่นที่มันเป็นศิลปะแต่ว่าคือเน้นแบบทุกอย่างอะมันคือศิลปะหมดเลยค่ะพี่อยู่ที่เราจะถ่ายทอดมาเป็นยังไง
เอ อ อืม เออ โอ้โหเก่งว่ะมีแฟนยัง
อ่ะมีแล้วมีแล้ว
ไหนไหนอยู่ว่าตรงเนี้ย
<laughs> ไม่อยู่ไม่ได้คนในร้านพี่
ไม่ใช่คนในร้านเหรอ
ให้ให้
เอาเป็นคนนอกร้าน อ่ะพีคขอสามชิ้นงานที่พีคคิดว่าเฮ้ย พอได้ทำแล้วแบบมันเป็นงานที่เราภูมิใจมาก
ภูมิใจแล้วค่ะ
ที่สุด สามงาน
จริงๆชอบอันนี้ที่สุดแล้วเดี๋ยวนะ
เออ
อันนี้เป็นงานแฟดค่ะแต่ว่าอยู่ดีๆก็มีลูกค้าบุกเข้ามา อันนี้ <laughs> เพราะว่านี้น่ารักเอาเป็นรูปเป็นงานแฟดป่ะคะพี่หรือว่าเอาเป็น
อืม อ่านี่
เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นรูปไหเป็นรูปหน้าผู้หญิงสองหน้าแล้วก็ตรงกลางเป็นหัวใจใช่ป่ะคะแต่ว่าลูกค้าเขาเลือกสักตรงนี้แล้วพอแปะแบบออกมาหัวใจมันอยู่ตรงนี้พอดีเลยแล้วเวลายืนมันแบบน่ารัก
ครับ อ๋อมันน่ารักดีแต่สวยจริงๆสวยจริงๆเอ้ยงานนี้ผมถามหน่อยนะชิ้นเนี้ยอ่ะมันใหญ่ประมาณขนาดไหน
มันน่ารัก <laughs> ประมาณนี้ได้ค่ะพี่
คุณสักอยู่กี่ชั่วโมง
อุ้ยตอนนั้นเพิ่งขายงานใหม่ๆทำนานมากเลยค่ะทำ หกเจ็ดชั่วโมงเลยมั้งคะพี่
แล้วเขาก็นั่งให้คุณสักไป
เขาก็หลับรอ <laughs> หลับรอเขาหลับมือบัง
เขาหลับเลยเหรอ แปลแปลว่าคนละคนกับคนที่จิกตีนใช่ไหม
คนละคนกันค่ะพี่
<laughs> เพราะจิกตีนมันไม่สามารถหลับได้ อ่าโอเคอ่ารูปต่อไป
ใช่ อันนี้มันเหมือนเป็นงานล่าสุดเลยที่ทำก็
อืม
รู้สึกว่าจังหวะอะไรเงี้ยในงานมันดูชอบอะค่ะ <laughs> บอกไม่ถูก
อืมอืมอืมคืองานคุณจริงๆแล้วผู้หญิงผู้หญิงนะ
ค่ะ ใช่หวาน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 พี่
เออแต่สวยมากเลยอ่ะสวยอันนี้อันนี้คือครั้งเดียวเสร็จปะ
<laughs> เสร็จค่ะพี่อันนี้ก็ประมาณเดี๋ยวนี้ทำเร็วขึ้นก็สี่ห้าชั่วโมงได้ค่ะพี่
อุ้ยสี่ห้าชั่วโมงนี้ เร็วนะ
ใช่ค่ะเร็วขึ้นเยอะเลยค่ะพี่
เอออ่ะอีกรูปครับ
จริงๆอันนี้ก็อันนี้ก็ชอบเหมือนกันเพิ่งเคยได้ทำแบบโหดๆหน่อยอันนี้งานเต็มแขนงานแรกเลยค่ะพี่
อืม งะคุณอย่าบอกว่าเสร็จวันเดียว
โอ้ยไม่ไม่อันนี้เขา <laughs> เดินเส้นก็สองวันค่ะพี่แล้วก็เงาวันเนี้ยเต็มด้านหน้าก็สองวันเหมือนกันค่ะ
อืม ส่วนใหญ่นี่คนที่สักกับคุณก็น่าจะกลับมาเจอคุณอีกเนาะใช่ป่ะ
ใช่ค่ะพี่แล้วก็ดีใจเหมือนกันนะแบบว่าคือแบบเขากลับมาสักซ้ำอีกอะไรเงี้ยค่ะ
เออ อืมอืมอืมอันเงี้ย คืออย่างที่บอกไว้ตอนแรกอะผมชอบตั้งแต่เจอคุณวันนั้นผมมีความรู้สึกว่าพัฒนาการของคุณน่ะน่าสนใจมาก มีเคล็ดลับอะไรจะบอก
ก็
ช่างสักหน่อยไหมช่างสักอาจจะเป็นรุ่นใหม่ๆหรือใครที่อยากจะเข้ามาในวงการนี้เนี่ยว่าในเรื่องของพัฒนาการเนี่ยมันผมมั่นใจแหละพรสวรรค์ก็ส่วนหนึ่งแต่สิ่งที่สำคัญมากๆก็คือการฝึกฝนนั่นเองอ่ะ
ค่ะก็วาดรูปทุกวันเลยค่ะก็คือจริงๆแล้วมันได้เปรียบตรงที่เราอะเข้าใจเรื่องศิลปะมาอยู่แล้ว
มีไหมฮะ อืม
ด้วยค่ะแต่ว่าหลักๆก็คือเราวาดรูปทุกวันแล้วก็ดูงานดูอะไรให้เป็นนิสัยอะค่ะพี่เช่นแบบว่ามันจะมีกิจวัตรเลยอะตอนเช้าตื่นมาดูรูปงานก่อน
อืม อ่ะอ่ะแล้วกิจวัตรซิอ่ะเออตื่นมา
ดู ตอนเช้าตื่นมาก็จะดูรูปงาน
เข้าห้องน้ำก่อนไหมก่อน
ก็เข้าห้องน้ำแต่ดูรูปงานไปด้วยพี่ใช่ใช่
อ๋อ <laughs> อ่ะโอเคแล้วไงต่อ
<laughs> ดูรูปงานดูรูปงานเสร็จกินข้าวขับรถก็จะนั่งคิดอืมนี่นี่นี้อะไรเงี้ยพี่
เออ อืม คือคิดคิดว่าคิดถึงงานที่เราวันนี้ที่เราที่เราเสพมาคิดถึงเรื่องของศิลปะอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็มาถึงร้านก็จะนั่งแบบเหมือนเวลาเจออะไรดีๆก็จะ save ไว้ตลอดอะไรเงี้ยค่ะ
อื
แล้วก็คิดไว้แบบเหมือนความจริงแบบแรกๆก็เหมือนคิดสูตรสำเร็จก่อนก็ได้ว่างานมันจะวางประมาณนี้นี้นี้แล้วเราก็หาองค์ประกอบที่เราชอบอะมาใส่ก่อนค่ะ
ม อืม อืม
แล้วก็เหมือนความจริงอะเป็นคนที่คิดตลอดเวลาค่ะพี่ <laughs> จนตอนนี้ก็ยังคิดถึงงานอยู่เลย
อืม อันนี้คุยผมไม่ได้คิดถึงงานอยู่เหรอ คือถ้าเรามาถามเขาอย่างเงี้ยผมว่าก็คงจะ ได้มุมที่ที่ที่ อย่างที่คุณได้ฟังกันน่ะ ถามช่างอีกสองคนเนี่ยที่อยู่ในร้านเนี่ย ให้เขาพูด ถึงงานสไตล์ที่พีคเนี่ย ทำว่าเป็นยังไงเออเคยรู้ไหมว่าเพื่อนน่ะเขาคิดยังไงกับเรา
เอา จริงปะเนี่ยพี่ยังไม่ได้
เออ มาเลยมาเลยมามามา
ไม่บอกอะพี่จะได้เตรียมเตรียมคนอื่นไงเตรียมเตรียม
มานะเอ้ย นี่หน้าคุ้นเว้ยเฮ้ย มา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 หน่อยมามาคุยกันหน่อย
ชื่อเพชรครับผม
เพชรนะ
ครับ
อ๋อเพชรที่เขาบอกว่ามือเบากว่าเราด้วย คือเพชรก็คือสไตล์ Black Work เหมือนกัน
ใช่ใช่ครับผม
สไตล์ของเพชรอะกับสไตล์ของพีชมันแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขึ้นโปรไฟล์ของของเพชรด้วยนะในรูปของรูปงาน
ก็ ของของผมจะแตกต่างกับของพี่ก็คือของผมมันจะเป็น dark ไปเลยอะครับ
dark เลยนะ
ใช่มันจะแบบ
เออ
ใช่มันจะแบบโหดเลยอะครับแล้วก็เป็นเรื่องผมจะเล่นเรื่องพวกลัทธิด้วยอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม อ่า
ใช่ ส่วนของของพี่ก็จะเป็นสไตล์แบบว่าผู้หญิงหน่อยเนียบๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม
เส้นแบบคมๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะบอกความเป็นตัวตนในสไตล์ของเขาเอาแบบ ความรู้สึกของเราอ่ะเราอาจจะไม่เคยบอกให้เขารู้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ว่าเออสไตล์เขาจริงๆแล้วว่ามันมันเป็นยังไงแล้วทำไมเขาถึงคุณว่าเขาเจ๋งไงเขาเจ๋งว่ะ
โหงานเขาดีมากเลยครับ
อ่ะลองคุณลองบอกที่ไอ้คำว่า
ใช่
ไอ้ดีมากเนี่ยลองอธิบายเลยว่าว่างานไอ้ดีมากมันคืออะไร
คืองานสไตล์พีคคือใส่ใจทุกทุกตั้งแต่เริ่มต้นแล้วครับตั้งแต่เริ่มต้นการทำแบบ
อืม ครับ
แล้วก็การสักด้วยอะไรเงี้ยครับคือมีความละเอียด
อืม อืม
ใช่คือมันเป็นเหมือนเป็นแบบธรรมดาของผู้หญิงแล้วครับทำงานละเอียด นะครับใช่เสน่ห์ก็คือตรงเนี้ยครับ
ขอบคุณมากครับเพชรนะครับเอามาบอสคือถ้าเกิดเราย้อนกลับไปตอนนู้นเนี่ยเราก็เห็นงานก็คือเขาเป็นคนที่ชอบงาน
ครับผมครับ
Black Work อยู่แล้วนะรู้จักพีคมานานยัง
ก็เข้ามาก็เจอเลยฮะ
เอาเราอยู่นี่นานยังไง
ประมาณสองถึงสามเดือนแล้วครับ
อ๋อมาสองสามเดือนแล้วก็ไหนลองบอกดีว่าอ่านเพิ่งมารู้จักสองสามเดือนเนี่ยสไตล์งานเขาเป็นยังไง
ครับ ก็ผู้หญิงนะครับพี่
อืม
ก็ คำตอบก็น่าจะคล้ายๆพี่เพชรแหละครับคือใส่ใจทุกขั้นตอน
อืม อืม
เส้นตั้งแต่เส้นวางแสงอะไรเงี้ย
อืม
ดูรู้เลยว่าเป็นงานของพีคอะครับ
อืมอืม
ใช่
แล้วมีอะไรชมเขาไหมบ้างบ้าง มีไหม มีด่าก็ได้ถ้ามีอะไรด่า
ว่าไอ้พี่น้องก็น่ารักดีพี่
อะไรนะ
ตัวตีน
กวนตีนเหรอ เออ มองเขากวนตีนยังไงเออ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 เขากวนตีนเนี่ยเขากวนยังไงเพราะว่าโอเคเขา
ดูดิพี่ดูดิ
เออ กวนตีนเนี่ย
เปล่าพี่ก็แบบหยอกๆกันนะพี่
โอเคโอเคขอบคุณมากนะฮะอ่ะ
ครับพี่
อย่าลืมนะฮะมาดูงานนะของบอสอ่ะแค่นี้แล้วกันแค่นี้ก็ชัดเจนแล้วนะพีควันนี้ขอบคุณมากเลยนะฮะโอเคขอบคุณนะครับคือต่อไปนี้เนี่ยเราก็จะเน้น
ขอบคุณค่ะ
งานช่างที่ ชัดเจนนะครับแล้วก็ หลายๆคนอาจจะบอกเอ้ยพี่ไปแต่บรรดาร้านที่ก็รุ่นใหญ่อยู่ในวงการมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะผมก็อยากจะมีโอกาสได้ไปร้านนะครับรวมถึงไปหาช่างสักนี่แหละที่ที่ที่มีงานที่ชัดเจนนะฮะอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะเขาเพิ่งสักมาแค่ปีหนึ่งแต่ว่าโอ้โหปีครึ่งอ่ะจริงจังปีครึ่งเนี่ยนะฮะโอ้โหแต่ดูงานเขาทุกวันนี้ดิผมว่า นิวเนี่ยเจ้าของร้านบอกนี่ ระดับโลกนะตอนนี้
แบบ
ระดับโลกนะโรคอะไรเดีย
ฮะ
โรคระดับโรค
โรคโรคจิตพี่
โรคจิต อ่าถ้าชอบ อี พี นี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับรวมถึงใครเนี่ยที่ที่คิดว่าเฮ้ยเราภูมิใจในในงานสักของเราว่ามันมันแตกต่างมันสวยส่งมาเลยนะฮะก็ส่งมาทาง Facebook ของเราได้ Tattoo Brothers สักแต่พูดวันนี้ขอบคุณพีคมากนะขอบคุณนะครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ